สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสานอีกแห่งหนึ่งครับ นะครับ พิกัดอยู่บ้านหนองบัวรีนะครับ ตำบลนาฮ่อมนะครับ อำเภอทุ่งศรี จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เพิ่นเฮ็ดเป็นแปลงผสมผสานนะครับ มีเทิงหนองปลานะครับ ต้นไม้นะครับ ตามขอบหนองนะครับ สิปลูกพวกบักม่วง พวกพืชไม้ผลครับ หลากหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชมเบิ่งนะครับ พอดีมื้อนี้เจ้าของสวนเพิ่นติดภารกิจนะครับผม ก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งได้ครับผม นะครับ ตัวนี้ก็คือต้นกระท่อมนะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ เป็นริมบ่อนะครับ ลักษณะจะเป็นบ่อปลา คล้ายๆ ว่ายกร่องนะครับ ยกร่อง แต่ละแปลง แต่ละแปลงนะครับ ยกร่องไว้นะครับ ก็ปลูกพืชตามคันคูนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ โกโก้นะครับ ที่เพิ่นเอามาปลูกอยู่ในแปลงเพิ่นนะครับผม นี่คือร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำเพิ่นก็เลี้ยงพวกปลานิล ปลาไน ปลาตะเพียนครับ ครับ เป็นร่อง เป็นร่องนะครับ แล้วก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมสลับนะครับ ด้านนี้จะเป็นต้นกระท่อมนะครับ กระท่อมก็งามของเพิ่นนี่ครับ ต้นกระท่อมก็ได้นะครับ อีกฝั่งนี้ก็มีบ่อปลาอีกนะครับ มีหลายบ่อแฮงครับ ขุดไว้ ก็ถือว่าภาพรวมออกแบบได้ดีนะครับ โอ้ ครับ แต่ผมย่างมาเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับปลาเพิ่น เปิด คักแฮงครับ มันได้ยินเสียงซื่อๆ เลยครับเนี่ย <laughs> แค่ผมบ่มีอาหารนะครับ ผมย่างมาซื่อนะครับ เบิ่งความคุ้นของมันครับ ปลามันครับ โอ้ มีตัวมันงามนะครับ แล่นไปแล่นมาครับ ปลานิล ปลาไน ปลาตะเพียน ปลาสีทองก็มีครับ เบิ่งจากสีน้ำแล้วนี่ครับ ปลาอุดมสมบูรณ์นี่ครับ น้ำสีแบบ โอ้ ครับ เรื่องสอน เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งครับว่าเพิ่น ปลูกอิหยังแหน่ครับ น่าจะเพิ่งเฮ็ดมาได้ประมาณปีสองปีนะครับ เบิ่งจากดินก็ยังใหม่ๆนะครับ แล้วเพิ่นก็วางระบบมีท่อ ระบบน้ำเดินไปทั่วแปลงเพิ่นอยู่ครับ ด้านขอบมันเพิ่นก็เอาผ้าแยงครับแยงเขียวกั้นไว้นะครับเพราะเพิ่นเลี้ยงปลา บ่ให้ปลาเพิ่นออกนะครับนี่ครับ ริมฝั่งมันริมขอบมันก็ปลูกตะไคร้สองฝั่งเลย นอกจากนี้เพิ่นก็มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ วางเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับ ยามมื้อแลงก็เพื่อการ ล่อแมลงนะครับในการ เลี้ยงปลาอีกที น้ำใสดีแรงครับ ก็เข้าท่าอีกแบบหนึ่งครับออกแบบแบบ มันจะเป็นคันคูอ้อมเลยครับ เนื้อที่นี่สิประมาณ เกือบ2ไร่แหละครับตัวนี้ผมเบิ่งแล้วนะครับเพิ่นสิเฮ็ดคูอ้อมเลยครับนี่ครับ โอ้ดีครับพี่น้องครับปลา เปิดครับ เป็นคันคูล้อมแล้วก็ ตรงกลางก็สิแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก ยกร่องอีกทีหนึ่งนะครับผม ทางพู้นเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงไก่ไข่พร้อมเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไก่เพิ่น ครับ ระหว่างคันคูเพิ่นก็ มีสะพาน ใหม่ครับ อุ้ยปลาครับพี่น้องครับนี่นะครับ ปลาแห้ง อยู่ในร่องมันนะครับ ดีครับเพิ่นเลี้ยงไก่ไข่พร้อม ประมาณ10ตัว ไก่พันธุ์ไข่นะครับก็เฮ็ดคอกแบบง่ายๆนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับ ร่มรื่นดีครับแบบนี้ก็ได้ อีกบ่กี่ปีนี่พวกกกพร้าวน้ำหอมใหญ่ขึ้นมานี่ครับก็สิงาม อยู่ในร่องปลานี่ โอ้ปลา แห้งครับปลาเพิ่นครับ ปลานิลปลาใน พาพี่น้องย่างชมเบิ่งครับนี่ครับ แต่ละแปลงแต่ละแปลงเพิ่นนี่ครับ ยกร่องไว้ สวยงามนะครับ พื้นที่บ่หลายพู้นทางพู้นเพิ่นก็ ปลูกกระท่อมไว้นำกันไถนานะครับทางลุ่มก็ได้ กันแท้อีกนี่ครับ พี่น้องเบิ่งภาพมุมกว้างครับนี่ครับ ลักษณะเพิ่น จะเป็นบ่ออยู่ประมาณ1 2 3 4 5บ่อนะครับ ยกร่องคันคู คูก็ปลูกพร้าวน้ำหอม ปลูกตะไคร้ กันดินพังนะครับก็ถือว่าออกแบบดีครับ ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับพี่น้อง ออกแบบได้กระทัดรัดนะครับ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่นะครับพื้นที่ ข้างบ้านก็ดูแลง่ายเพิ่นก็มีระบบโซลาร์เซลล์ ตรงนี้ ใส่น้ำใส่ สูบน้ำเข้าไปต้นนี้น่าจะเป็นบ่อกบเก่าเพิ่นนะครับ เคยเลี้ยงกบ นะครับมีโซลาร์เซลล์ สามารถสูบน้ำได้ตลอดนะครับ ก็เป็น อีกสวนหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่าง ถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้ครับอยู่บ้านหนองบัวลีครับ ติดถนนนะครับติดทางดำบ่ไกล นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรเจ้าของสวนเพิ่นไว้ครับ ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชม มาแวะมาขอคำปรึกษาเพิ่น ก็ได้ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ บอกกับพี่น้องส่ำนี้ครับ ผมจะหาสวน เกษตรผสมผสานนะครับมาฝากพี่น้องอีกครับคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หลายคักพี่น้องครับปลา บ่อนี่